ปลากดน้ำโขงนี่สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อเมื่อนี้น้องตัวเกี่ยวได้ปลากดน้ำโขงมาพี่น้องนี่เปินว่าบางโตมันกะไข่แล้วเนาะกะสิมาเห็ดเมนูแซ่บสู่ครอบอครัวกินมือ้อนี้ก็คือเมนูแกงปลากดใส่นอ่อไม้สม้มพี่น้องนี่ปลากดเท่ากับตัวใหญ่หญเลยพี่น้องเอ้ยนี่คักขนาดเลยนี่นี่ อันนี้ก็คือพักเลยพี่น้องัวตะไคร้แล้วก็อะไรเนี่ยลืมแล้วมักกิ่มขนาดก็ยังลืมนน้องๆักอวตู่แล้วก็มะแข้งหรือว่ามะเขือพวงนี่เก็บมาสดๆจากสวนพี่น้องแล้วก็พริกพริกก็จากสวนคือตั้งแต่เราปลูกพริกมานะพี่น้องลดค่าใช้จ่ายไปได้หลายเติบเนาะเพราะว่าเราไิซื้อพริกกินเลยเนาะพี่น้องมาบัตนี้ก็สิมค้าควปากกดเดอ้อพี่น้องบัตนี้ขัวปากกดใส่แกง ตัดเครื่องบาลงน้อยตัดเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเบอ่งไข่กันเนาะมีไข่ไหมไม่รู้จะตัดยังไงเลยปากดนี่เข้ากับบซู้ได้กินเนาะพี่น้องท่อแถวเฮ้านะมีแต่ปลาเลี้ยงเนาะบ่มีบริติสน้ำโขงเด้เป็นปลาที่อร่อยนะแว่าไม่ค่อยได้กิน โดนโดนกินเธอหนึ่งพี่น้องเลยบุมมีไข่ซ้ำพี่น้องเมื่นอนี้มีแต่น้ำมันเอากระสีเอาใส่เพิ่นออกเนาะนี่เอาใส่ยาพุงออกแล้วก็เรียบร้อย หั่นหันห่นหั่นแล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นชิ้นเลยเลยพี่น้องปลาหม้อพดค่ะขนาดเลยพี่น้องวันนี้น้องตัวเกี่ยวกาชิเอาอันตะไคร้กับข้าวเบือลงไปนี่ข้าวเบือลงไปแล้วก็ตีเพิ่นบโให้เป็นก้อนเนาะพี่น้องตีข้าวเบือก่อนนิดนึงนี่หม้อพดค่กค่ะพี่น้องเลยเกงป่านี่ ต้องให้น้ำพดอย่างเอาลงเนาะพี่น้องบุษราะมะัดชิค้าว,วกัับเมนูแกงปลานะขาดพาอิตุบอดได้เลยพี่น้องพาอิตูนี่คือซิกเนเจอร์เลยแล้วกรนมไม้สมเนาะนี่นมไม้ส้มกะเป็นนมไม้สมที่แม่หวเพื่นเท็ดเองพี่น้องเราก็จะปรุงก่อน ใส่เป็นนัวใส่ข้าเบือลงไปพี่น้องแล้วกัใส่น่งไม้ส้มเด้อบาทจองหาจองกับ่บเห็นนี่พี่น้องลงไปเลยหนึ่งจองพอเนาะสาม,มีนี่ต่อไปก็ป,กปลาแดกปลาลาพี่น้องเลย หลุดมือป่างามนี่ค่ะพี่น้องป่ากดขึ้นเนาะป่าป่าน้ำของขึ้นงามนี่ผาอยู่ใกล้น้ำของน้ำคงเน่ยโอ้ยซัมจิกินปลาเนาะพี่น้องห้าเราอยู่ไกลเนี่ยได้กินแต่ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงเอา โดนโดนได้กินปลาน้ำโขงพี่น้องเลยแม่เพิ่อนยากแลนี้พี่น้องเลยอุงแล้วเรียบร้อยหม้อพดแล้วก็สิเอาปลาลงไปเลยพี่น้องบันนี่เอาลงไปเลยปลากระไข่อยู่ตัวหนึ่งพี่น้องกายหั่นบ่ไข่พุ่นละ เพคนสิไข่เขาขเดือนสิบเอ็ดเฮ้งแซ่บพี่น้องเลยไข่ตัวเต็มท้องฮนะเนาะหางกระลืมไข่ปลากะปิดฝาไว้รอปลาสุกบัดน,นี้ปลาห้าวกะเลืมใกล้สิสุกแล้วพี่น้องใส่มะแขงลงไปกับรุกโดดนี่มะแขงกะออ,ออกไล่หลายยามฝนนี่พี่น้องเลยใส่ลงไปเลย แ้วกัพริกต้อนปลาที่เพิ่นพูขึ้นมาพี่น้องพริกต้งไปทา้งลุ่มเนาะให้เพื่นซุกเสมอกันนี่พริกนิดนึงตอนมะแข้งพี่น้องมาขนาดน้องตัวเกี่ยวแถมมีประโยชน์ด้วพี่น้องเอ้มะแข้งหรือว,ว่ามะเขือพ่วงนี่มีธาตุเหล็กเยอะเนาะพี่น้องปาดพี่น้องกด คักขนาดเลยตักกองออกจักหน่อยหนึ่งเนาะพอเป็นพิธีเออเอาอันนี้ตักหน่งเนาะกระชอนได้ไหมเอาสบายฮ้อนหุ่มซุ่มเย็นเดอ้อเวลาถอกน้ำฮ้อนกระว่าวเนี่ยจังหน่อยพี่น้องฮ้อนหุ่มซุ่มเย็นเป่นบัวโน <c oughs> เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ย วันนี้เอากระชีใส่พอยตู่ลงไปเลยหลายอะน้อเอาใส่บุต้องให้ผงซุกหลาเพราะผงยุบกินออกแล้วก็ได้แล้วพี่น้องพอยตู่ของมากเลยจ้ะพี่น้องใส่หลายจังหน่อยแซ่บเลยพี่น้องบุญนี่นะอันพอยตู่นี่ก็มีอันเนียงก็เพิ่มอนน่ะธาตุเหล็กได้พี่น้องเลยวิตามินนี่มะแขงกับขึ้กัน พี่น้องตกเกียวไปตรวจในเพื่อนว่าเนาะตกเกียวขาดทันเล็กคันดีก็เลยแบบเน้นกินผักกินอะไรไปนะพี่น้องแกงปลากรดมาเด้อพี่น้องซุกเราได้ตอนนี้กันเลยพร้อมเสิร์ฟแล้วนี่เมี่ยเพื่อนว่าโอ้แซฟแล้วเนาะว่าแกงปลากรดใส่น้ำไมส้มมาชันเพื่อนว่าพี่น้อง ใชต่อนไข่ว่าให้แม่เพิ่นไข่ก็ยังไข่โบหลายพี่น้องยามนี่ค่ะพร่นก็หันเลิ้มไข่จงว่าให้บบไอ้นี่แหละพี่น้องเลย ສະບາຍດอເອົາຄຶດເຮົາດຽວເນາະສາມອີກເນາະນັ1 2 3ສบບยดດີัຕໃດເນາະไข่ບໍ່ເຫັນไข່นນາະອີກຕ້ອງไม່เອົາຕັກເອົາມາๆພี่ນ้ອງກິນขຂົวາສາວນໍำກันເດີ້ແກงປາກົດພີ່ນ້ອງເອີຍມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເອສຊີໄທຊີລາວຊີຈ້າງປະເທດມາກິນແປາກົດກັບັດເກກົດປາກົດແຕไข ไพักแตงแงงไข่แน่บ่ะไข่แน่ผมไม่พักแตงแงงมออะมอแบบมัดไข่ตู่เออไข่ตู่ไข่ตู่แบบเดียวปุกเด็กเออไข่บ่อันนี้นะไข่แน่อ่ะโแน่อ่ะเนาะไข่นิดเดียวเออเพื่อนหักกระเลื่มไข่พี่น้องเลยแม่แม่ตัวใหญ่เลยแซับใส่มะแเขงแเขงแซ่บไอ้สาวซุกพี่น้องตัวใหญ่เนาะโอ้มีสังกะสีด้วยนี่แม่ มกแขงกับไผ่ตู่ถังกระสีท่านเล็กฝากกันพันหยากับแม่เพื่อนพี่น้องหากันแล้วช่วงนี้หน้าผลเพราะว่าโบไหวน้ำหยาหนอไม่ละโบเผื่อยามแลงเลย <laughs> ยามแลงบบมีข้นหยาให้งวัวกินพี่น้องงัวก็เลือกยากินอีกยามผลโบเอิญหยาเลยลูกโดดน้ำแห้งแท้โมนี้ อยาา่างน,นี้ออกหน่อยเดียละพะยมวยคือกาวไหลมากจะพุดนะอันอยู่ไก่น้ำของที่ได้กินดุอยู่อันอยู่ไก่พวกแม่ mm. คนขายกิโลขายกอกิโลละแสนเซาแสนเซาแสนเซาจะซื้อได้ตอนเม็ดไปค่ะกโลแสนเป๊ะอ่าบอกอันนี้เพิ่นหับมาต่อบอลแพงแสนเซาอีกบอลหนึ่งเพิ่นเอามาเองนาะแสนแสนเดียวแม่โลแสนเดียวอันนี้โลแสนเซาเพิ่นหับซื้อต่อเลยแม่ก็เลมาซื้อไม่ชามกิโลแสนเป๊ะตะกุดที่เป็นเม่ที่บอลแพงก็ดอกเลยแม่ปลาไข่มันนี่ย คือบ้านปลาสาวชุกนะพี่น้องบ้านปลาองคีสีนะ่เราอยู่ติดน้ำคลองนะนะแต่ละมื้อหามีคนมาเลาะขายว,าว,าว,าาวุ่นวา,ายวุ่นาวายค่ะก็แล้วพี่น้อง <c oughs> <c oughs> <c oughs> นะเขาจอบหาปลาขายพาเทาอยู่ใกล้น้ำคลองเทาผู้ชายไหลมองเพื่อพี่น้องเนาะไปไหลมองปาลาเพื่อนแม่อ <c oughs> ยู่นี่แหละอยู่นี่นะเลาะขายแต่กบ <c oughs> ได้เงินได้พี่น้องไหลมองหาปลาขาย <c oughs> ตานขึ้นเครื่อเดียวไหลมองยายอะไนะคะผู้ยิงนี่แหละพี่น้องเพิ่นไปไหลมองผู้เดียวเพิ่นไหลมองหาปลาหาาขาคนยูใครนับของคันคนเจ้าเจ้าแม่แต่จะเปิดไหลมองเพป่นบริยานเพราะว่าคนลอยน้ำเป็นคนไหลน้ำเป็นคือพ่อเนี่ยบอกมันยังไหลมองเป็นอาซีพตะกี้พ่อห้ากับหาปลาไหลมองมาแม่ ขายมองขายพ่อมามลูอน้ำขงค่ะบ๊ทหิวแด้พี่น้องไอยู่ใกล้น้ำของออในในแมนม,นมันพี่น้องประเนี่ยแซรบตัวใหญ่ปลา,าปลาทุ่ทำอไเนาะปลาธรรมชาติแครบ ไยมีคนจมจากกินป่นี่เราใส่อยังปนที่รอน้ำปนปนปลน่ปลแใส่้าเอาน้ำอุ่นใส่เอาบอกคุณอยากไหมหตริร่กำลังออกลายไหมเออตัวใหญ่ใหญ่จะน้นองเนาะใหญ่ปันเดียวชุดเอพี่น้องแต่ว่ายังบ้ไข่ยังโมแซ่ปันเดียวชุดเอตัวใหญ่ขนาด น้อยบอกเขาจบเถีงอยู่ช่วงนี้กินปลากับกบเพราะว่าเป็นเป็นยามหน่อยยามเป็นยามบ้านเป็นยามกินแบบนี้ละดีพี่น้องเลยปุ้ยอยากให้กินเนื้อหลายเนาะคือแม่เพื่อนเท่าแล้วเพุ่ยให้กินเนื้อกินปลาไปสลัดพี่น้องเลยกินปลากินกบกินหอยเนาะกินกบกินปลาเดี๋ยวนี้ไม่ว่าเพี่นบอกมากกินอยู่แล้ประเพภนเนื้อ ดน,ดนชิ้นหมูชิ้ให้ของบริษัทไก่โดนกินครับชิ้นควย <c oughs> ซื้อมาให้แม่เพิ่อนกินคือควยดำแล้วแม่เนาะข้ <c oughs> อยโดนกับพิษอีคนแถานะพี่น้องต้องเอาควยดำส่วนใหญ่เพิ่อนมักปลาเปลากบปลาคอปลาหนองปลาหนังมันดีเราคนพังแล้วคนก็มักเรื่องคณะน้องแต่บางเคื่อสยามนี้ผัดลงโบได้ลงแบวนนะ้ำขึ้นน้ำ,นนำลายควยหอม โอเคอืมกินอีกได้ไหมนาะอันนัใหญ่จังนเนาะใหญ่อะเซฟไปไหมเนาะเ็ดจราดจังนี่อยากือรเขาก็ห่อถามมันออกเลยละลงลราคาเขชันสวรรค์เลข่าละห้าชิปลาดุกนาโลละแสนห แมงลวกเ็นหน้ารูปโลเซนรูปหน้าไม่กินปลากดแค่ไหนเราเลยเด็ซาเนาะมันเสียนมันกับลวกเสียนซ่าลวกละเสียนปลากรดยังแค่ไม่นู้ดได้ก็ได้ลาบแล้วก็ได้นะเบาะแจ่วก็แซ่บแจ่วก็ได้ที่ก็ได้ปลาดุกไม่คุ้นตัวปลากดเนาะยปลากดแซ่บกว่าปลาดุกปลากรดเนื้อหลายกุยหนองห้าก็มีปลากรดตอนที่ยันคิดเบ็ดเอานะเราได้ปลากรดตัวทั้แขนนี่เลยว่าเฮ้อเลย มี่แล้วเนาะอืมใครทยวนยามเข้าโงเฮียนน่ะพี่น้องครูอาจารย์เพนมาเตรียมเลยมามเตรียมสถา,านที่ซับเนี้ยอือหญ้าก็ขึ้นไล่ยหลายในโรงเรียนกะยายข้างเฮือนเท่นนาน,น่ะลบหญ้าอุ๊รุ่นน่ะ ปูปีลูกปูปีเป็นบัดได้ <c oughs> อันนี้เราได้กิฟฟ์ชิฟกตื่นต่างออกกับร่างกายนะแม่ <Okay. S 1> แตะกี้นะเล่าลูกบูได้เพราะว่าเนกิฟฟ์พ่อไอตลอดแม่เอายาไม่กินเจ้าเลยยาอย่ายงแมุ่๊ทพาพลายจทย์ <c oughs> พาพลายจทย์ไอเจ้าเลยไอบผลิตุได้นอนแล้วไอไอไอแม่แล้วว่าว่าเงินคนรมันมิดมิวว่า พระปลาโจรหนีแกไขวัดแกโควิดประจัดเด็ดไปให้เรากินประมาณเพราะเรื่องแบเราก็กินชอคัมโอ้ยแม่เนี่ยเจ้าเอายาพาระปลาโจรมาให้เขากินก็ได้นอนลับคืนนี่โอ้ยตกดีใจจะให้เราดีกับเอาไปอีกคำหนึ่งดีเลยบาทนี่ยนะลกบักหญ้าทุกขลังบ้านเดี๋ยวเพราะว่าาเปลูกไว้ค่ะพี่น้องมีอยู่ กู้ไว้ประจำได้หูมมนดีแบบนี้ได้เป็นวัดเป็นไข้เจ็บคอกินน้ําโลชฟ้าลลายโจรดี่สื่อกับแปะหมูอีกเนาะฟ้าทลายโจนข้มขมเลยค่ะความขมค่วจะเป็นยาขมได้ขมว่าคขมแบบสมตะบองเค์คุยกินว่้วไอตบองค์ขมแบบกินยากนะ แล้วว่าขมกเยามันเอาเบบไปแลปปปปนแน่แลหมกอดกอดเอาน้ำให้แหนมเราได้กับน้ำร้อกลงเราคนเดามันดีหระวะตรงนี้เป็นเมื่อยเป็นแล้วนเนาะเมื่อยแล้วจนเมื่อยเป็นแล้วลกนวินยาอย่างกับมะเสาอยู่เทิงกันต้นงามงามเม่์บอยเอาลงมาปลูกน้องน้อยก็เลยแม่นอยู่บ่ต้นนี้คืองามแท้อะก็เลยลองกินเบิ่งขมตาปิดเลยขมเองเม็ดพัลล่นไปเพราะจิเกเกอร์เองทำปลูกแล้วบัว้องไห้ดักอะไรโจลย หวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะพี oh, mm, ่น้องหวานเป็นลมหวานเป็นลมไปวัดไปวัดบ้านน้อยเห็นย่พ่อน้ำผึ้งว้าว่าขับพยายามลุกผึ้งละขับธรรมะแต่เมืองไทยพุทธเราเรามาปลูก่มาปลูกที่วัดแม่เห็นแม่ละเห็นแม่ลายแต่โคตรต้อืโพตรแนวน้ำพึ้นอืมอิ่มเลยพี่น้องทุกคนกินตอนเดียวพโคตรต้อนกับอิ่มเลยพี่น้องตนใหญ่ แม่ก็อิ่มมาได้ข้าวกินบริเปลืองเลยน้อแม่เนาะแซ่บเราแซ่บแห้งวันนี้กินคนละต้อนคิดว่ากบปลาทูกินคนละครึ่งคนหนึ่งครึ่งหัวคนหนึ่งเครื่งหางก็อิ่มปลาทูอันอิ่มแล้วกินเพื่ออยู่ะพี่น้องไอ้บัมันอยู่เพื่อกินเนาะก็เลยแบบติดนิสัยบริกินเนื้อบริกินอาหารหลายปลาทูเขาคัดเคยกินประยัดมาแต่แต่แม่เลี้ยงมาแม่เห็นแลแม่แล้ว ปลาทูนางอคอฮักอิ่มแล้วบางทีเออมีผ่านมาเห็นตรงนี้พ่อเอิมีเพิ่นหมักซื้อปลาทูมาตอนมาผผาเนี่ยเพราะว่าปลาทูเ่ากินแต่น้อยจนใหญ่หันข้อจะเป็นปลาทูอันเป็นกิโลมาแต่เวียดนามเนาะนไหมเนาะแต่บุษซูปลาทูที่อันเพิ่นฮักคอขายจะเป็นแต้ที่อีนชื้อมานี่แซ่บนัวตน ความฝันของแม่วาก็คืออยากกินปลาทูสดๆจากทะเลแม่บรืแม่แม่ไปทะเลบบกินยังมาพึ่นแซ่บพอด่ายเพราะว่ามาไก่เนื้อแซ่บเนาะเพิ่นเดือดเป็นเมีอนตลาดปลาทูเพิ่ดีแคมทะเลเลยเอาปลาทูขึ้นมาเพู่ดไทยกินเลยแม่เอามาต้มยำปลาทูสดๆนะแซ่บแที่เพื่อนเขาบอก่เคยกินอ่ะทุกอย่างในร้านเพิ่์นัะมีแต่เมนูปลาทูเพิ่์นว่าว่าแซ่บยอดเลย บนถ่ายรีวิวเนาะเนาไม่เนัยงแาบไปทะเลไปไหนไปกินปลาทูเคยกินแล้วปลาทูดนโดนพี่แซ่ยน้ำแข็งมาเนี่ยพี่น้องพี่แซ่ยนั่นี่มาแล้วแม่เพื่อนนี้ยังไ่เคยกินปลาทูสดๆอยากลองกินลองเบิ้งถ้าไปเที่ยวทะเลนะสไม่เคยกินคือกันทั้งเนาะยังไม่เคยจะห้างของโบคิดบบคิดยากเขาอยากกอยากกินกุ้งเขาหมึกกล้วยหมึกตุ๋อย่างกระโดงเนาะหมึกสดๆนะก็คือหวานเวลาหอบปีก ชชาิิมมมึกพี่น้องตอนนี้กระพากันอิม่มแล้วบ้านเนี่ยสิด้ขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อให้กำลังใจครอบครัวสาวลาวเซนิวโดวยการบอกกดขานโฆษณาเด้อพี่น้องสวัสดีบ๊ายบาย